สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาติดว่าวควายนะครับว่าวควายนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ขั้นตอนวิธีการติดว่าวควายครับ ก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดแชร์ให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการนำเสนอคลิปดีๆต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ ไปติดตามชมกันเลยครับ ครับ ครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีผ้าร่มนะครับนี่ สีชมพูอ่องต่องนะครับ แล้วก็มีโครงว่าว นะครับนี่ โครงว่าวควายนะครับ ซึ่งเราไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ติด ก็จะมีกาวยางนะครับ เทใส่นะครับ เทออกใส่กระป๋องไว้ แล้วก็กรรไกร นะครับ กับคัตเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงมือติดกันเลย ติดให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมุมกล้องมันเสยขึ้น ผมจะเอามุมกล้องลงนิดนึงนะครับ อืม อืม อารมณ์ดีเพราะมีความสุข วันนี้เรามาติดว่าวควาย นะครับ ทำไว้แต่ปีที่แล้วแต่ไม่ได้ติดครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ว่างก็จะปล่อยว่าวอย่างเดียวครับไม่ได้ทำว่าวก็ นะครับ ว่าวจะทำเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันที่ไม่มีลม วันไหนมีลมก็จะปล่อยว่าวนะครับ ทำให้ไม่ได้ทำว่าวนะครับ เลยว่าวันนี้นี่มันไม่มีลม ลมจะมาวันจันทร์นะครับ ก็เลย ติดว่าวรอนะครับ เราจะติดแบบรวดเร็วเลยนะครับ ไม่เน้นสวยมากครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหมครับ แต่คิดว่าตัวนี้ขึ้นครับ ขึ้นขึ้นแน่นอน ตัวที่สองครับ ตัวแรกทำมันไม่ขึ้นครับ ตัวนี้ก็ ทำนะครับ ก็ทำ ก็ไม่ยอมแพ้หรอกครับผม แต่ทีนี้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ของการหัดทำว่าวนะครับ เพราะว่าว่าวควายก็ไม่เคยทำครับ เป็นว่าวทางภาคใต้เขานะครับ เราอยู่ภาคอีสานแล้วก็ อาศัยศึกษาในเน็ตแล้วก็ดูจาก ผมซื้อว่าวควายมาหนึ่งตัวครับ แต่ไม่ไม่ได้วิ่ง ไปทดสอบดูก็พอได้ครับ แต่ว่าถ้าเจอลมแรงๆรู้สึกว่ามันจะหมุนครับ มันจะลงล่างอย่างเดียวหมุนตีลังกาลงมาด้านล่างนะครับ ก็เลยว่ามันปีกอ่อนไปนะครับ มันไม่สู้กับลม ลมหนาวของภาคอีสานครับ เพราะว่าว่าวควายเขาจะเล่นลมร้อน ลมทะเลมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ครับ พอดีมันเจอลมอีสานนะครับ มันแรงสิครับพี่น้องครับ แรงมาตีลังกาสิครับ ตัวนี้ขึ้นแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะไปลองให้ดูครับ แต่ต้องรอวันที่มันลม แต่วันจันทร์นี้ลมแรงครับ นี่วันนี้วันเสาร์ครับ วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยลมแรง ไม่รู้จะเหมาะกับว่าวควายไหม เพราะว่าวควายมัน ลมมันเป็นว่าวภาคใต้เนาะ มัน อาจจะไม่ชอบลมแรงเท่าไหร่ใช่ไหม ดาวมีไว้เบิ่ง อ้ายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้หัวใจของน้อง หลับตาฝันอ้ายจังได้กอด ยามคิดฮอด ได้แต่ลอยมอง ไร้วาสนา ได้เป็นเจ้าของ ดาว นั้น มีไว้เบิ่ง แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง เอื้อมบ่ถึง ดอกเด้หัวใจของน้อง หลับตาฝันอ้ายจังได้กอด ยามคิดฮอด ได้แต่ลอยมอง ไร้วาสนา ได้เป็นเจ้าของ ถึงผูกคอตาย
หนูยังไม่รู้เลยว่าเพื่อ
ใกล้จะเสร็จแล้
หนูยังไม่รู้เลยนะคะ
ว
ก็เพราะว่าหนูเล่นไปโรงเรียนอยู่นั่นเองแล้วหนูก็ไปเยี่ยมหนูก็เลยเข้าห้องน้ำนะแล้วหนูก็เห็นว่าพ่อถ่ายคลิปหนูก็เลยมาถ่ายด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไป ทานขนมก่อนนะหิว
จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่งใกล้จะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ
อย่าร้องเพลง
ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด็กหัวใจของน้อง หลับแต่ฝันได้จังได้กอด ยามคือทอดได้แต่ลอยมอง ไหลวาสนา ได้เป็นเจ้าของ ก็ผูกคอตาย ใต้ต้นบักเขือ คืน คงบ่อาจฝืน ชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน น้องอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่น อาจได้แต่ยืนแงนมองเท่านั้น ดาวก็ยังเป็นดาวทุกวัน
อยากทำด้วยแล้ว
เดี๋ยวจะให้ติดตรงนี้ ตรงนี้เด้อ ตรงหูมันนี่ นี่เหมือนตัวนี้เด้อ
เจ็บยังไง
ยังไงก็จะบอกเนาะ
เอาผ้ามันติดขนเข้าไปเหรอ
ใช่
การเจอทำไมชอบทำว่าว
ก็ว่าวเป็นของเล่นของเด็กผู้ชาย ผู้ชายจะชอบเล่นว่าวครับพี่น้องครับ ผู้หญิงก็เล่นตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ ผู้ชายเขาไม่เล่นตุ๊กตานะ ไม่ใช่ว่าจะให้เพื่อนผู้ชายไปเล่นตุ๊กตาด้วยเขาไม่เล่นนะตุ๊กตา ตุ๊กตามันเป็นของเด็กผู้หญิงไงจ๊ะ เด็กผู้ชายเขาเล่นกีฬาสนุก
บางคนเด็กผู้ชายก็เล่นตุ๊กตากับเด็กผู้หญิงก็ได้บางคนก็
ถ้า
ทำว่าวไม่เป็น
เล่นเขาอาจจะเล่นเป็นหุ่นยนต์ได้อยู่หุ่นพวกหุ่นพวกอะไร
ใช่บางคนอาจจะบางคนผู้ชาย
แต่ว่าเป็นตุ๊กตาผู้หญิงไงเล่นไม่ได้
บางคนอาจจะเล่นกับตุ๊กกับผู้หญิงก็ได้ก็เพราะว่าอาจเขาจะทำว่าวไม่เป็นก็ได้
อืม
กล้วยกับข้าวจะอยู่เหมือนเดิมแล้วจะเหม็นไปถึงไหนนี่พี่หอม หอม
ใกล้จะเสร็จแล้วหูมัน
ไปซื้อมาให้กินแล้วยังมาทำแบบนี้อีกนะลูก
อืม ว่าพ่อมันน่าตัดฝั่งนี้เลยพ่อต้องตัดไม่เป็นไรเดี๋ยวทำไงดี
หอมเนี่ยทำไมไม่
ตัดไปนี่เลย
นิสัยมาเก็บเลย แล้วแม่แม่หามาให้หนูกินแต่หนูกลับทำแบบนี้อ่ะ
โอ๊ยก็บอกว่าจะเก็บจะเก็บจะเก็บหรอก
แล้วว่าวแล้วเด็ก
ตอนไหนก็ได้ตัว
เดี๋ยวมาทำความสะอาด
ทำไมพ่อกันต้องตัดเป็นเฉดแบบนั้นด้วย
ก็ให้มันพับง่ายไง ถ้าเอาไว้ยาวมันพับยาก เข้าใจไหม เข้าใจ
เข้าใจจ้ะถ่ายคลิปอยู่
อืม
อะไรคลิปอยู่
โอเค
รู้สึกว่าการจะชอบทำว่าวมากเลย
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
บักเบี้ย
แม่ เรารู้สึกว่าการจะชอบทำว่าวมาก
<laughs>
ก็เพราะว่าการจะทำเกือบทุกวันเลยนะ
บักแว้นะบักแว้
เดี๋ยวพ่อจะให้พับเลย
เดี๋ยวจะส่องดูบักแว้กัน
พ่อจะให้หนูพับกระดาษไม่ต้องติดกาวหรอกกาวมันติดนี่
อืมไม่หาอะไรใช้โอ้เหม็นเก้าแห้งว่าวอย่างนี้คือเป็นเขาควาย
เขาเรียกว่าว่าวควายตู้
ว่าวควาย
ควายตู้พูดด้วย
พี่กาช่วยเหรอคะเมื่ออะไรเนี่ยทำไมวางอยู่ตรงนี้
ไม่รู้มาได้ไงไม่รู้ ใครเอามา
อืม
อาจจะหอมติดก็ได้นะ นั่นเพราะการมันยืดติดอันนั้น
อันไหน ก็ติดแล้วไง
มันยืดติด
ติดแล้ว
เพราะการ
ก็ติดเฉพาะไม้
มันยืดติดมันจะมี
เอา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  เอาพับเร็วมาพับ
ครับ
เออ
เอ้ ยไปอยู่ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวพับ
อยู่ตรงนี้
เอาพับพับขึ้นอย่างนี้
อ่า
เอาพับอ่ะ
ประกัน
อืมทำด้วยกันพับเอออย่างนี้ พับตัวนี้ขึ้นมา
อย่าเอามือกันมาติดมือหนูเดี๋ยวกาวมันจะติดมือหนู
เอาทำไมอยากทำอะไรอยากทำมันก็ต้องติดเนาะ
มันได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว
พับตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ยังไม่ได้ตัด
ตัด เพราะกันน่าจะหาแปรงสีฟันทานะมันจะได้เร็ว
มันเปลืองมันไม่สู้มือ เพราะว่ากาวมันก็ไปติดแปรงสีฟันอีกมันก็
หมายถึงว่าแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้
ไม่ มันไม่สู้มือน่ะ มือเรามันจับถนัดกว่า เพราะว่ามือมันเป็นอวัยวะ ของเรา เวลาเราจับกาวเราก็ได้สัมผัสกาวว่าเออ กาวมันเหนียวหรือมันไม่เหนียวหรือมัน ยังไงมันหนืดไหม เราก็จะรู้ไง แต่ถ้าเอาแปรงสีฟันมาเนี่ย เราไม่รู้ไงว่า กาวมันหนืดมันไม่หนืด
พ่อการก็ลองเอามือจิ้มไปดูนิดหนึ่งสิ
ก็จิ้มอยู่แต่ว่ามันไม่สู้แปรงมันสู้มือ จิ้มยังไงมันก็ไม่สู้มือ
ทำไมการจิ๋วชอบทำว่าวแบบนี้จังเลย เห็นทำว่าวแบบนี้เกือบทุกรอบแล้วนะ อ๋อ หนูอยากพ่อการจิ๋วหนูอยากติดแฉกที่เราเคยติดแบบว่ามีดอกไม้ มี
ไม่ ไม่ได้ติดแฉกว่าตัวนี้ไม่ได้ติดแฉกเลย
อะไร แต่หนูอยากติดเลย
ระวังมีดระวังมีด
หนูจะติด
เออ
คอยดูนะถ้าการจิ๋วไม่อยู่หนูจะแอบติดว่าวการจิ๋วเลย ชอบทำว่าวดีนะนะเดี๋ยวตอนการจิ๋วไปโรงเรียนเนี่ยหนูจะแอบติดว่าวการจิ๋ว
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับนี่เสร็จแล้วติดเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่นะครับไปใส่สโนว์แล้วก็ใส่ ใส่หางว่าวตรงนี้นะครับหางควายนะครับตรงนี้เป็นหัวควาย หู ตาควายตรงนี้ตาตาหูหูเขาเขาตัวควายแล้วก็หางควายตรงนี้เหลือไปติดสโนว์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตากข้างนอกก่อนรู้สึกว่าว่าตัวนี้อกจะอ่อนอยู่นะครับอกอ่อนแต่ว่าปีก ปีกก็อ่อนอยู่แต่ว่าน่าจะอ่อนกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งปีก เพื่อที่จะให้ขึ้นง่ายนะครับ แต่โดยมากว่าว่าเขาก็จะให้ มา เดี๋ยวไปทดลองวิ่งกันเลยครับพี่น้องครับสวัสดีครับไปทดลองวิ่งกันครับสวัสดีครับปู้